บางกุ้งครับ อดีตที่นี่เคยโดนทหารพม่าล้อมไว้ สี่สิบเก้า วันนี่ครับ
ตากให้ตีคืน
เรามาได้พระเจ้าตากนี่แหละครับ มาตีคืน แล้วตรงนี้เป็นรูปปั้นทหารใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นรูปร่างทหารดารา
ดูนะครับ หน้าเหมือนบินบรรลือฤทธิ์เลยครับ นะครับ นี่แหละครับ โกวิทนะครับ แล้วก็คนนี้อาจารย์เฉลิมชัย นี่ครับ แล้วนี่คนนี้ ตูนบอดี้สแลมนี่ครับ โอ้โห แล้วมีพระด้วย รูปปั้นครับ หน้าไม่เหมือนกันเลย นี่ครับ อูฐตัวนี้นะครับ ที่บอกว่าห้ามหันหลังถ่ายรูป ระวังอูฐจะกัด นี่นะครับ กัดมาแล้วครับ หลายคน นี่หน้าอย่างนี้เอง อ่า ตรงนี้อูฐครับ แล้วก็มี คอกควาย เด็กควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง อันนี้คอกควายครับ โอ้โห มีนกพิราบคอยกิน ขี้ควาย หมูป่าครับ โอ้โหโอ้โห เยอะมากเลยครับ หมูป่า ห่านครับ ซ้ายมือครับ ไปเมืองกาญ ขวามือออกปากอ่าว อูฐกินขนมปัง ตรงนี้เป็นสวนไดโนเสาร์ครับ ตั้งแต่ไข่ออกมา แล้วก็เป็นตัว โสมเฝ้าทรัพย์ รูปปั้นนักมวยครับ แต่ละท่าไม่เหมือนกัน ท่าทาง เชิงมวยแต่ละรูปไม่เหมือนกันเลย รูปปั้นครับ แสดงท่าทางการต่อสู้ด้วยดาบ ดาบคู่ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ความศรัทธาของประชาชนครับ
ถ้าจะเข้าโบสถ์ต้องไปขอรองเท้าตรงนู้นนะครับ
จุดนี้นะครับ หลวงพ่อนินมณีครับ ที่ก็มาขอโชคลาภกัน
ได้แค่นี้นะพี่เราบันทึกภาพได้ประมาณนี้
นี่ครับ ขอโชคลาภถูกไว้กันที่นี่แหละครับ
ถ่ายต้องไปถ่ายทางนู้นนะครับพี่
นี่ครับ ต้นไม้ปกคลุมอยู่ มีต้นโพ ต้นไทร ต้นไกล ต้นกลาง ปกคลุมครับ โอ้โห มีคนเข้าไปข้างในด้วย นี่ครับ ความศรัทธาของคนครับ ขอโชคลาภกัน ปู่ชีวก แม่นาง แม่นางไม้มณฑาทิพย์ครับ รากต้นไม้